ค่ะทุกคนคะ มาดูนะคะ นี่นะคะ ดอกเต็มเลยนะคะ กิ่งนี้นะคะมาหลังมาหลังเพื่อนนะคะ ทุกคนแล้วทีเนี้ยดูสิจะแงะเลยนะคะ ทุกคน
มันเป็นสามรุ่นสาม
เออ มันจะเป็นรุ่นสามนะคะ ทุกคนค่ะ
เราไม่เอาไว้
เออ เราจะพิจารณาแล้วว่าเราคงจะ จัดการไม่ไหวนะคะ ถ้ามีรุ่นที่สามมา เอาแค่สองรุ่นก็พอนะคะ ทุกคนค่ะ
รุ่นแรก
รุ่นแรกก็เป็นหางแย้ไปแล้วรุ่นที่สองก็เพิ่งก็กำลังจะดอกขาว
ไหนหางแย้เราบอก
นู่นหางแย้แล้วเออมันนิดเดียว
โอ้มันนิดเดียวเองส่วนมากจะเป็นดอกดอกขาวเนาะ
เออ มันจะดอกขาวแล้วก็เป็นมะเขือพวงนะคะ
อ่า
อยู่ข้างบน เราก็เลยว่าเออ
คือไอ้กระดุมบ่เนี่ยคือเรียก
อันนี้จะเป็นกระดุมกับมะเขือพวงเล็ก เออ เป็นมะเขือพวงเล็กเนี่ยเห็นไหม
อ่า เราจำเป็นต้องเอาออกนะรุ่นที่สามเนาะ
รุ่นนี้รุ่นที่สามนะคะ
มะเขือพวงเล็กบอกเอาออก
อืมเนี่ยจะเอาพวกเลือกไอ้ไอ้เล็กๆเหยียดตีหนูเนี่ยรุ่นเนี้ยนี่เห็นไหมนี่
อืมอย่าเตี้ยนหนัวแล้วก็กระดุม
อืม
ออกเนาะ
อืม
มะเขือพวงเราไว้ละมั้งนี่มะเขือพวง
เออเผื่อเผื่อมันทันกันนะ
อ่าเก็บออกดูสิ
<laughs> นี่นี่นี่ นี่เราจะเอารุ่นนี้ออกนะคะ นี่รุ่นเล็กๆนี่
อ่าเก็บออกเก็บมาให้ดูเก็บให้ดูหน่อย
อันนี้รูดเลย นี่นี่รุ่นนี้นะคะ ดูนะคะ เยอะมากเลย ออกหลังเขาเลยกิ่งเนี้ยออกเยอะด้วยนะคะเสียดายก็เสียดายนะคะ
อืม
แต่ว่าก็จะเป็นต้องเอาออก
เอาไว้ไม่ได้มันก็ร่วงเหมือนเดิม
เดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวมันจะไปถีบพี่มันเนาะ
ถีบพี่ออกหมดนะคะ นี่เห็นไหม
อ่าเห็นไหม
เอาออกค่ะไม่ไม่ได้เอาไว้นะคะ เออเอาตัวนี้เอาไว้
เอาอันใหญ่ไว้อันหนึ่ง
<laughs>
เผื่อทันเผื่อทัน
เผื่อทันไม่ทัน
ถ้าไม่ทันก็ต้องเอาออก
ก็เอาออกดูสิคะเสียดายดูสิคะเต็มเลยอุ้
อ่า โอ้ยนี่ดูดูดู
ยเด็ดออกไปค่ะ ไม่เอา
คนใดไม่ได้ดอกมาเอาเด้อ <laughs> ดอกเตลิดนะครับ
มาเอามาเอาด้วยจ้ะดอกหลายโพสวนเนี่ย ดอกเยอะแยะไปหมดเลย
เอาออกหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอเสียดายอ่ะ
เออ ทำใจนะครับต้องทำใจนะครับเพราะว่าทุเรียนเอาไว้แค่สองรุ่นเนาะ
ไม่ทำใจ เอาแค่สองรุ่นพอ
สามรุ่นไม่ไหวนะครับโทรมต้นเนี่ยตัวนี้ก็เลือกเอาเด้อเอาไอ้
เพราะว่ามันการจัดการ มันยากนะคะสามรุ่นไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวสามรุ่นไม่ไหว
เอาแค่สองรุ่นก็
สองรุ่นก็ยากแล้ว
ก็ปวดหัวแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาแต่ไออันอันใหญ่ๆไว้นะ
อืม อ่าเอาออกเยอะเลย
ถ้าถ้ายังไงถ้าไม่
แต่ปกติกิ่งนี้ต้องเอาออกหมดนะเนาะ ดูอะเออเอาไว้พวงเดียวน่ะนะ
เอาไว้แค่นี้พอ
เอาออกอีก
เออ
ไม่เอาพวงเล็กออก
ไหนเนี่ย
เออเอาออกไปเถอะนี่พวงเล็กเนี่ย
เนี่ย
เออพวงเล็กๆเนี่ย
ว่าอันนี้มันหลุนแล้วนี่
นี่นี่เล็กๆนี่
ไปมามันก็บดอยู่ดีเลย
เออ เออน่ะเห็นไหม แล้วก็เรียกไอ้ตัวเล็กๆออกเห็นไหม
เออเอาเอาไว้แค่นี้พอ
เนี่ยเล็กๆกลางๆเออ
เออ นี่อ่ะเอาแค่นี้พอ
ตามไม่เอาออกไม่ได้มันรุ่นรุ่นสามรุ่นสี่แล้วเนาะ
อืม มันเยอะเกินแล้วก็
ตามจริงเนี่ยตัวนี้ก็รุ่นสามแล้วนะ
อืม เป็นรุ่นสามแล้วนี่จ้ะ
แต่รอดูเผื่อเขาโตเร็วเพราะว่าเรารูดรูดออกเยอะ
เดี๋ยวก็โตเร็ว รุดออกหมดแล้วนี่เต็มดินเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะเห็นไหม
อืม
ไอ้พวกรุ่นพี่เขาก็เป็นหัวกำไรหมดแล้ว
เนี่ยเอาลง <laughs> เต็มดินเลย
นี่ ดอกขาวแล้วนี่ค่ะ รุ่นพี่เขานะคะ
อ่า
นี่เห็นไหม
เนี่ย